สวัสดีครับผม มื้อนี้ อ่าก็สิมา บอกวิธีฝึกเล่นพิณแบบง่ายๆนะครับเนาะบ้านๆแบบไทบ้านอยู่กลางทุ่งนาก็ฝึกเอาเองได้ครับเฮาบ่มีเวลานะครับเฮาเฮ็ดงานเฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่เฮาก็บ่มีเวลาที่ไปนั่งโรงเรียนฝึกนะครับหรือว่าไปเรียนฝึกนะครับเนี่ยมีโทรศัพท์อันนึงก็ฝึกได้แล้วนะครับเนาะ อ่าเบิ่งวิธีการฝึกนะครับเด้อ ต้องฝึกกอปิกให้ได้ก่อนครับ การดีดพิณต้องต้องดีดขึ้นลงให้คล่องครับ นี่ลง นี่ขึ้น นี่ลงนี่ขึ้นครับอันนี้ผมดีดสายที่สองนะครับเนาะ สายที่สอง เป็นที่ตั้งสายเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ E A E นะครับเนาะ E A E นะครับอันนี้คอร์ด A minor นะครับเนาะคอร์ด A วิธีการฝึก อ่าของผมนี่ สิฝึกแบบบ้านๆแบบง่ายๆบ่ได้ไล่โน้ตนะครับที่จริงแล้วเขาก็เขียนโน้ตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแต่ว่าการฝึกน้ำโน้ตมันมันมันก็ยากในคือกันเพราะว่าลางคนก็บ่ฮู้จักโน้ตเลยครับเนาะ ให้จำเสียงมานี่ครับ ติงติงติโรริงเนาะธรรมดานี่อาจารย์ใหญ่เพิ่นที่บอกว่าบอกให้ฝึกก่อสายนะครับเนาะ ขึ้นลง แบบนี้ครับให้คล่องนะครับเนาะ แบบนี้ให้คล่องนะครับเนาะแต่ว่าสำหรับผมนี่ฝึกนี่ผมอยากให้ฝึกแบบว่าเป็นมีทำนองผมนะครับเนาะ นี่ จังจังผมจังเอ่อผมเล่นนะครับเนาะติงติงตีโรริงติงตีโรริงติงตีโรริงตีโรริงตีโรริงนี่ครับ นี่ครับเนาะและนี่คือวิธีการฝึกของผมนะครับเนาะ ฝึกฝึกนี่เฮาเฮาที่เกาะเฮาที่ขึ้นลงพร้อมเพราะว่ามันที่เป็นเสียงดนตรีให้มันเป็นจังหวะพร้อมครับติงติโรริงติงติโรริงมันที่เล่นเล่นได้เลยนะครับเล่นถ้าฝึกคล่องแล้วก็ที่เล่นเป็นไอ้ ลายพิณไปเลยได้เลยต่อลายพิณได้เลยนะครับอันนี้ฝึกอันนี้ แต่ว่าผมอยากให้ฝึกใส่เสียงดนตรีนะครับเนาะให้เสียงสาว มาเพราะว่าถ้าฝึกใส่เสียงสาวเนี่ยเป็นแล้วมันก็ได้ได้เป็นไปเลยครับ อ่าที่มาดีดแบบว่าไอ้ เสียงเปล่าๆนะครับว่าตัวเขาจะไปฝึกใส่ใส่เสียงดนตรีอีกมันก็ยากครับ เพราะฉะนั้นเขาฝึกใส่เสียงดนตรีไปพร้อมเลยเขาเปิดในหาซาวซ่าๆนะครับเนาะนี่แหละในโทรศัพท์เขาเนี่ยออกมาแบบอันซ่าๆไม่ต้องเอาไว้นะครับเนาะเนี่ยผมจะฝึกบอกกันเบิ่งนะครับเนาะถ้าเป็นแล้วมันจะเล่นได้ไปเลยครับเล่นได้ใส่เพลงไปเลยใส่นั่นได้เลย นี่ครับ อันนี้ถ้ามันไว้เขาก็เห็นซ่าลงอีกได้นะครับเนาะ นี่ ตอนนี้รู้จักจังหวะผมแล้ว นี่แหละครับ คือการการฝึกนะครับเนาะการฝึกง่ายๆครับเฮาเฮ็ดปากไปพร้อมเลยนี่ครับติงติโรดิงติงติโรดิงติงติโรดิงติโรดิงติโรดิงนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดปากได้ปุ๊บนี่มือดีดนี่เฮาสิเฮ็ดน้ำปากไปได้เลยครับนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีเฮ็ดถือไปเองครับเฮ็ดถือไปเองลองเบิ่งนะครับเนาะลองเบิ่งในการฝึกนะครับเนาะนี่นี่วิธีการฝึกเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเลยมันจะง่ายแต่ว่าผมก็อยากให้เอาใส่ดนตรีนะครับเนาะ เอาแบบซ่าๆก่อนเพราะว่ามันที่รู้จักจังหวะ จังหวะ จังหวะของดนตรีพร้อมครับ สมมติว่าจังหวะไว้ นะครับเนาะไว้ขึ้น นี่ครับจังหวะไว้ขึ้นจ้ะเขาก็ที่เวลาเขาดีดมันที่ไปน้ำจังหวะไว้เด้ เวลาเขาเรียนที่เปลี่ยนเพลงเขาเขามาหมองนี้ครับ วิธีวิธีฝึกนะครับเนาะแบบง่ายๆครับ แต่ว่าเราต้องฝึกใส่ดนตรีครับ อ่าต้องฝึกใส่ดนตรี อ่าก็ฝึกฝึกใส่ดนตรีแล้วก็เฮ็ดทำนองปากให้ได้นะแตงแต่ดอแดงแตงแต่ดอแดงนี่อันนี้อันนี้คือวิธีการ ฝึกฝึกก่อสายนะครับเนาะก่อสาย ฝึกก่อสายฝึกดีดขึ้นดีดลงนะครับเราเรียกก่อสายนะครับเนาะ อ่าฝึกดีดขึ้นดีดลงเนาะ จังคือกันเขาเขาต้องก่อสายให้ได้นะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะขั้นต้นนะครับเนาะ ก็ขออ่า ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะครับเด้อ อ่าถ้าผู้ใดอยากฝึกก็ลองเบิ่งนะครับเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งอ่ามันก็มีแนวทางฝึกไปหลายทางเนาะครับเนาะอ่าอันต่อไปผมก็อาจจะให้ซ้อมนิ้ว นะครับให้มันคล่องอันนี้ยังไม่ทันได้ซ้อมนิ้วนะครับแค่แค่ฝึกการดีดซื่อครับแต่ว่านิ้วเขานับได้เขานับแค่นิ้วเดียวครับ นับแค่นิ้วนี่เดียว นี่แค่นิ้วเดียวแล้วก็ช่องเดียวทำนี่ก็เป็นดนตรีได้แล้วก็เป็นทำนองได้แล้วก็ฟังแล้วม่วนได้ครับเนี่ย การฝึกนะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับเด้อทุกๆคนขอส่งกำลังใจให้ครับสู้ๆนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะผู้ใดอยาก เฮ็ดอย่างหยังก็ได้ผู้ใดบ่ทันได้ครบได้หยังก็สู้ๆไปครับผมให้กำลังใจตลอดนะครับเนาะ ครับขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับ